กราบสวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาวครับ เอาละครับวันนี้มาพบกับเสี่ยนิวเหมือนเดิมครับ วันนี้มีเดือดครับผมทหารไทยกับทหารเขมรครับเผชิญหน้ากันครับ อยู่ที่ อ่าตามรายงานข่าวมีอยู่ว่าที่ปราสาทคันนา กับ ช่องอานม้าครับ อาจจะมามาเล่าเรื่องต่อ อาจจะมาเล่าตรงที่ อ่าทหารไทยวินาทีที่ทหารไทยเจอกับทหารเขมรนะครับอ่าตรงช่องอานม้าก่อนนะครับ ที่ทหารเขมรเนี่ยได้ลุกล้ำเข้ามาอ่าตรงช่องอานม้าครับ แล้วก็มือหนึ่งเนี่ยถือ ปืนอาก้านะครับ อีกมือหนึ่งเนี่ยกำระเบิดครับผมระเบิดน่าจะเป็น เอ็ม ยี่สิบหก ครับระเบิดมือครับผมแถมแกะสลักเรียบร้อยนะครับเอาปากกัดแกะเอามาเรียบร้อยแล้วโอ้โหเกือบเลยครับเกือบเดือด ทั้งสองประเทศนี่เกือบแบบว่าปวดหัวเนี่ย ท่านนายกทุกทุกทุกประเทศเนี่ย ประเทศสองประเทศนี้ต้องปวดหัวแน่นอนนายก <laughs> ถ้าระเบิดกันขึ้นมาครับ ถือว่า อ่าเป็นแบบว่า เหตุการณ์เนี่ย ชุลหุกกันมากเลยครับตอนนั้นอ่ะ อ่าทาง อ่าเขมรเองเนี่ยได้ลุกล้ำเข้ามาครับตรงที่ซ่องที่ตรงที่ทหารไทยลาดตระเวนครับทหารพรานลาดตระเวนเอ่ออยู่ฝั่งไทยครับ และก็มีอีกอันนึงครับที่ปราสาทคันนาก็เหมือนกัน อ่า ทางนั้นก็ดุเดือดไม่แพ้กันเหมือนกันครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนมาดูคลิปตรงนี้ก่อนครับ ตรงช่องอานม้านี่ก่อนครับว่าเป็นยังไงดูด้วยกันครับผม
รอทำไมทำไมไม่ถอยไปแต่แรก
អត់មានទេ
ถอยไป
ไปอะ
บอกให้ถอยออกแต่แรกแล้วมาทำทำไมเข้ามาทำไมล่ะถอย
អត់មានទេ
ถอยไปดันกันมาเลยดันกันมาอีก
អានោះនោះអាចូលខាងនោះចូលចូលនោះអាចូលនោះ
ใหญ่ออก เอ้ย
ចូល អត់ទេ
มา
អញគ្មានទៅខ្លាចចា
มา
មក ជួយ មក เยอะ บอกว่า
เข้าไปอีกเนี่ยเข้าไปอีกเนี่ย
មានទេเยอะ មានអីនិយាយគ្នាសាមគ្គីគ្នា
เออมันตายไปกันเลยไปถอยไป ตาเดียวขยับแล้วขึ้นมาตาเดียวขยับแล้วขึ้นมา
ขึ้นมาอีกครับขึ้นมาเลย
ขึ้นมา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  ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
มาอีก
มันถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาผมจะรอผู้ผู้พันกำลังเดินมา ก็ติดต่อเขาไปเสียเขาคุยกันแล้ว
รอก็กลับเหมือนเดิมไม่ใช่จะมาอยู่ตรงนี้
เอาละครับทุกคนคิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับ ดูคลิปไปแล้วมันรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ เหมือนกับว่าเขาถือระเบิดมือฝั่งเขมรน่ะได้ลุกล้ำเข้ามาในช่องอานม้านะครับ อ่าแล้ว มาลาดตระเวนเกินเขตนะครับ ที่แบบว่ามันเป็นข้อข้อพิพาทกันพิพาทกันอยู่ตรงที่ว่าไทยไปยึดไล่แล้วครับในในอ่าช่องอานม้านะครับ เขมรพยายามจะลุกล้ำเข้ามาครับทีนี้เจอทหารลาดตระเวนของ อ่าของไทยครับที่เป็นตำรวจทหารพรานนะครับไม่ใช่ตำรวจทหารพรานนะครับของไทยครับที่ไปเจอนะครับก็ได้ขับไล่ไปแล้วก็มีเสียงเหมือนว่า คุยตะโกนใส่กันนี่แหละครับ อ่าทางนั้นนะก็ฝั่งเขมรก็เหมือนว่าจะยั่วยุให้ไทยนี่เอาเปิดก่อนยังไงไม่รู้นะแล้วก็ในมือเนี่ยถือระเบิด เอ็ม สิบหก เอ่อ เอ็ม ยี่สิบหก อยู่ครับ อีกมือหนึ่งเนี่ยก็ อ่ามือก็จับอ่า ไล่ไกปืนอยู่ครับ เพื่อหวังไปว่าจะปะทะกับไทยน่ะเราเหมือนว่ากำลังยั่วยุให้ไทยเนี่ยเปิดสากยิงก่อนเลยอะไรนี่แหละประมาณนี้แหละ ถ้าไทยแน่จริงให้ไทยนี่เปิดก่อน เหมือนว่าจะมี end credit ข้างหลังหรือเปล่าทำยังไงได้ให้ให้ไทยนี่เริ่มก่อนตามที่ผมคิดนะครับแล้วมันแบบว่าแล้วจะมีรางวัลให้ข้างหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฝั่งนั้นนะพยายามเหมือนพยายามจะยั่วยุครับ อ่าแล้วก็ ไทยเราก็โชคดีที่ว่าไม่ไม่ปะทะกันครับแต่ว่ามันก็ดุเดือดตอนนั้นอ่ะ โอ้โหมีอาวุธกันทุกคนเลย ถ้าสมมติว่าไทยเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะแบบว่า อ่าเป็น มันจะเป็นโอกาสให้ฝั่งนู้นนะครับที่แบบว่าจะจะสามารถอันนี้ไทยได้ครับ แต่บังเอิญไทยเขาก็ใจเย็นนะโอ้สุดยอดเลย ยอมรับว่าทหารไทยนี่เขาใจเย็นครับต้องมีถ้าผู้บังคับบัญชาไม่สั่งถ้าอันนี้เขาจะไม่ไม่ทำโดยพละการเป็นขาดต้องเขาจะฟังผู้บังคับบัญชามีระเบียบมี ถือว่าเขาทหารไทยสุดยอดนะครับถือว่าทำตามระเบียบทำตามกฎ ถือว่ามีระเบียบมากครับ เป็นประเทศหนึ่งที่ว่าสุด นับถืออย่างนี้เลยครับ ถ้าเหมือนประเทศที่ ที่ประเทศที่ลาวอะไรเนี่ยโอ้เปิดก่อนแล้วค่อยคุยกันทีหลังถ้าอย่างนี้ครับ แต่ว่าโชคดีที่เป็นประเทศไทยครับทุกคนคิดว่ายังไงครับโชคดีนะครับที่เมื่อวานเนี้ยที่ว่า เจอกันวันละสามเวลาที่เขาเขาลาดตระเวนเขาเจอกันวันละสามเวลาก็จริงอยู่ไม่ใช่ว่าทักทายกันดีนะตะโกนใส่กันอย่างเดียวเลย แต่โชคดีที่ว่าไม่ไม่ไม่แบบว่าไม่ปะทะกันระเบิดในมือสงสัยฝั่งนั้นน่ะคงจะกำ คงจะถือไว้จนถึงถึงบ้านแน่นอนดูนะ เพราะว่าถ้าถ้าไปเคลื่องทิ้งยังไงเนี่ยระเบิดตุ้มขึ้นมาเนี่ยตัวเองไม่รอดแน่นอนดูเลยฝั่งนู้น โอ้เขาก็แบบว่าสุดยอด สงสัยจะวัดกับไทยนั่นแหละแต่โชคดีก็โชคดีของทหารไทยแล้วก็ทหารฝั่งนู้นด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับทหารฝั่งไทยที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับที่ว่าแบบว่า ปกป้องชายแดนครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็ส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับใต้คอมเมนต์มาเลยครับว่าให้กำลังใจหรือว่าเป็นยังไงบ้างฝั่งโน้นน่ะเป็นเขาคิดยังไงเขาถึงไอ้นี่อยู่ ตามที่ให้ผมดูเนี่ย สังเกตเนี่ยฝั่งโน้นน่ะรู้สึกว่าจะยั่วยุมากกว่านะครับ อ่าเขาแบบว่าทำยังไงก็ได้อยากให้ไทยเปิดดูแล้ว อ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาไปดูปราสาทคันนานะครับที่ว่า ไอ้นี่เหมือนกันปราสาทคันนา ก็วันเดียวกันนั่นแหละครับที่แบบว่า ทหารฝั่งโน้นถือ อาร์ พี จี เลยนะครับฝั่งโน้นนะเอาเป็นว่าผมจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าผิดพลาดประการไหนหรือว่าพูดผิดอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคนนะผู้กล้าที่อยู่แนวหน้าทุกคนนะครับ ให้ปลอดภัยนะครับ อ่าก็ขอขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับช่องใหม่เปิดใหม่ครับผมสาธุ